สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ สวนหลวงรเก้านะครับ ในวันพันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้านะครับ งานนี้ก็จะจัด ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้ได้ชมคลิปของแมงกีนูนแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาเดินเที่ยวเดินชม ดอกไม้สวยๆบริเวณงานกันนะครับ ในงานก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ หลังจากที่เราเดินมาเหนื่อยกันหลายชั่วโมงแล้วเราก็มาเข้าโซนหาของกินกันก่อนนะครับ เพื่อเติมพลังให้กับตัวเองแล้วก็ค่อยไปเดินลุยกันต่อนะครับ มาครับตามแมงกีนูนมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปหาของกิน ในโซน ตลาดของกินกันนะครับ ไปลุยกันเลย
สำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันที่โซนอาหารนะครับ เป็นโซนซุ้มอาหารนะครับฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวจะพา เดินดูก่อนนะครับ เป็นโซนของกินนะครับฝั่งด้านนี้
เดี๋ยวซ่าแล้วร้อนเลยจ้า สิบบาทกันเลยจ้า ไม่เที่ยวเลยจ้า วันเลยจ้า แม่ดูก่อนได้นะคะ ไปได้นะคะขนมไทยอร่อยนะ ลองชิมก่อนได้นะคะชิมฟรีเลยค่ะ รวมขนมชั้นข้าวแกงได้ค่ะ เลือกได้นะคะสามกล่องร้อยค่ะเอาอะไรไหมคะ สามกล่องร้อยก็ขนมชั้นอร่อยนะค่ะ ก่อนได้เลยค่ะ
โซนฝั่งด้านนี้จะเป็นของกินนะครับ ฝั่งด้านตะวันตก ทางนี้จะอยู่โซนด้านตะวันตกนะครับ จะเป็นของกินล้วนๆนะครับ ถ้าเดินฝั่งนี้ก็จะมี ของกินให้เลือก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ข้างในมันมีที่นั่งแต่นั่งข้างใน
ถ้าร้านไอ้ลุงหัวโล้นลายแดงยังไม่มีอีกก็กลับไปร้านเดิม ก็เอาเป็นลายลายทะเลมาแล้วกันสามถุง ไปลุงหัวโล้นก่อนเผื่อมันมีลายแดงเลยไปอีกนิดนึงอ่ะ
อะไรดีจ้าหมูย่างไหมคะน้ำจิ้มไม่พร้อมเลยจ้า หยิบส่งได้เลยค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้จ้ะ ไหนมันห้าสิบติดนะติดมันกระจกร้อยหนึ่งนะคะ
มันได้แล้วชิ้นที่แยกเป็นให้นะ
ได้กี่วันนะ วันใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ใช่ต้องใส่ตู้เย็น เป็นมะพร้าวเดียวมะพร้าวนี่สองวัน พรุ่งนี้มันลืมได้เก็บได้ถึงมะรืน
ใส่ถุงเดียวเลยเนาะ อันนี้นี่ใส่ถุง แยกกันนะ รวม
ทั้งจอนให้หนูทั้งจอนให้หนูเธออยู่
น้ำน้ำ
มา
ครับก็สำหรับโซนฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลุดจากตรงนั้นมาก็จะเป็น พวกเสื้อผ้าแล้วนะครับทีนี้ ฝั่งนี้จะเป็นด้านขาออกนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้แมงกีนูนก็จะขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เสียงแหบนะหมดแรง พี่ๆเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
พวกอะไรเนี่ย ใช้เดียวอะ